สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube ทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาชมสกู๊ปปี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับของ Honda นะครับ ตัวนี้จะเป็นสกู๊ปปี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับก็คือลายปี สองพันยี่สิบสอง นะครับแต่ว่าทรงก็ผมดูแล้วน่าจะเป็นตัว ทรงก็ยังเป็นตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีแดงนะครับแดงตัวนี้จะเป็นแดงออกสีแบบ แดงด้านๆนะครับผม นี่ครับเป็นใหม่ก็จะเป็นสีเทานะครับตัวนี้จะเป็นสีแดงเทานะครับผม นี่ครับไฟหน้าก็จะเป็นแบบระบบแบบ Full แอล อี ดี นะครับไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี นี่สว่างมากเลยนะครับผมแล้วก็ อายุการใช้งานก็ทนมากนะครับไม่ขาดเหมือนพวกหลอดแบบมีไส้นะครับผม นะครับตัวนี้ก็จะเป็นขอบสิบสองนะครับ เป็นล้อแม็กนะครับแบบยางแบบจุบเลสนะครับของดันลบนะครับผม นะครับปั๊มดิสเบรกปั๊มเบรกตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับ ส่วน โช้คก็จะเป็นสีดำนะครับผม ตัวนี้แม็กแบบห้าก้านนะครับดีไซน์มาใหม่สวยมากเลยนะครับ นี่ครับสกูปปี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับผม เนี่ยตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์นะครับเป็นคลับสิบสองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบ โลโก้นะครับแบบชุบโครเมียม นะครับนะครับเครื่องยนต์ก็เครื่องยนต์แบบ อี เอส พี นะครับแบบระบบสตาร์ทเงียบนะครับตัวนี้จะไม่มีมอเตอร์สตาร์ทนะครับเวลาสตาร์ทนี่จะเงียบมากเลยนะครับ นี่ครับยางหลังก็ขนาด ใหญ่มากนะครับ หนึ่งร้อยสิบทับเก้าสิบขอบสิบสองนะครับ ข้างหลังก็เป็นล้อแม็กนะครับเป็นโช้คเดียวนะครับ นี่ครับโช้คหลังเป็นสีดำนะครับ ไฟท้าย ไฟท้ายก็ยังเป็นหลอดแบบมีไส้อยู่นะครับแต่ว่าเขาดีไซน์มาสวยนะครับเข้ากับตัวรถมากเลยนะครับ นี่ฮะ พาชมรอบๆนะครับสกูปปี้ New สองพันยี่สิบสอง นะครับแต่ว่า รูปทรงก็เป็น สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเปลี่ยนแค่ลายแล้วก็สีใหม่นะครับ ฝาครอบท่อก็เป็นสีแดงนะครับตัวนี้จะเป็นระบบเครื่องยนต์ ระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ เป็นระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ นะครับ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ตัวใหม่ล่าสุดของ Honda นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสตาร์ทแบบรีโมทนะครับตัวนี้ก็ที่เป็นที่แบบใส่ของนะครับเวลาเราซื้อของก็สามารถแขวนได้ตรงนี้นะครับ นี่ครับเป็นเรือนไม้นะครับ ก็จะเป็นดิสหน้านะครับ ข้างหลังก็จะเป็นแบบดัมเบรกนะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นระบบเบรกแบบ combine brake นะครับเวลากำฝั่งนี้ปุ๊บ มันก็จะดึงฝั่งนี้ใช่ไหมครับนี่ครับ เวลาเรากำเบรกหลังนะครับ แล้วก็เบรกหน้ามันก็จะดึงด้วยนะครับมันทำให้ระยะฟรีเบรกของเรามันสั้นลงนะครับผม ช่วยช่วยความปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านนะครับมาชมใต้เบาะนะครับ นี่ครับถังก็ ถังก็ประมาณห้าลิตรนะครับ โอ้โหกล่องเก็บของก็ถือว่าใหญ่มากนะครับเก็บของได้เยอะมากเลยนะครับ อัตราประหยัดน้ำมันอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดหก กิโลต่อลิตรนะครับ อันนี้ก็เป็นราคาที่ยังไม่รวม ภาษีพรบนะครับผมนะครับ ห้าหมื่นสามพันหกร้อย นะครับอัตราประหยัดน้ำมันอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดหก กิโลต่อลิตรก็ถือว่าประหยัดมากๆนะครับในตัว เอ ที หนึ่งร้อยสิบ ตัวนี้นะครับผม ผมก็บอกว่าประหยัดสุดๆนะครับแล้วก็ออกแบบมาสวยมากเลยนะครับ ก็จะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนเลยครับเพื่อนๆผมว่าสวยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ที่เก็บของนะครับก็จะมีที่ชาร์จนะครับสำหรับ สายโซเชียลนะครับตัวนี้ไว้ชาร์จพวก นี้ได้นะครับผม นี่ครับ ไปชาร์จ เราไปซื้อที่เสียบมาแล้วก็ชาร์จได้เลยนะครับ แต่แนะนำนะครับเวลาชาร์จก็ให้สตาร์ทเครื่องนะครับ เพราะว่าถ้าเราปิดเครื่องชาร์จ ถ้าเราไม่สตาร์ทเครื่องชาร์จนะครับแบตเตอรี่มันจะหมดนะครับแบตเตอรี่ของรถนะครับมันจะหมดเดี๋ยวก็ สตาร์ทไม่ติดอีกนะครับเพราะว่ารุ่นนี้ จะไม่มีตัว สตาร์ทขานะครับถ้าเป็นตัว ล้อซี่ลวดนะครับเขาจะทำที่สตาร์ทขาให้นะครับตัวนี้ก็คือถ้าแบตเตอรี่หมดก็ เข้าศูนย์หรือว่าร้านซ่อมได้เลยนะครับผม นะครับแบตเตอรี่ก็อยู่ตรงนี้นะครับถอดไม่ยากนะครับก็น็อตสองตัว นะครับแล้วก็ดึงออกมาก็แบตเตอรี่ก็อยู่ตรงนี้นะครับ โดยรวมแล้วผมว่าตัวสกู๊ปปี้ตัวนี้ ออกแบบมาสวยนะครับสีก็สวยด้วยราคาก็ ไม่แพงมากนะครับ ห้าหมื่น กว่านะครับได้ตัวระบบล้อแม็กด้วยแล้วก็ระบบ combine เบรกด้วยนะครับแล้วก็สตาร์ทมือด้วยนะครับผม สีก็ถือว่าสวยนะครับทำมาสีแดงด้านตัวนี้ แดงออกด้านๆนะครับ แล้วก็เขาก็ดีไซน์รูปทรงอะไรมาก็สวยมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับเผื่อท่านใดกำลัง อยากใช้รถออโต้นะครับผมก็แนะนำตัวนี้เลยครับสกู๊ปปี้ตัวล้อแม็กปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผม ตัวนี้ลาย สองพันยี่สิบสอง นะครับแต่ว่าทรง สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่นะครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของผมนะครับก็ฝากกดติดตามช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ